สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขพิเศษครับผมมาสู่พี่น้อง FC ตำลาวพ่อไพบูลย์และแม่แสงจันทร์ ปะทะกันครับพี่น้องเนาะชนกันครับพ่อกระโทรมาด่วนเลยครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับผม ลงท่านบ่ครับผมครับ งวดวันที่19กุมภาพันธ์68นี่แหละครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไปนำกันครับพอจะมา เบิ่งตัวชนให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผมเพราะว่า งวดว่างหันก็ถือว่ามาครับพี่น้องเนาะเขาเลขบนครับงวดนี้เพื่อว่ามาครับผม พ่อไพบูลย์และแม่แสงจันทร์ครับ แม่แสงจันทร์นี่เพิ่นเป็นบนรางเด้อครับผมแต่ว่าพ่อไพบูลย์นี่เป็นบนครับแต่ว่าถ้าชนบนก็ มาคือยังที่ผ่านมาเนี่ยก็โอเคครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมาจัด3ตัวให้พร้อม เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับผม ครับต้องขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์และกับแม่แสงจันทร์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์ พารวยสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์ พารวยครับ
ครับพ่อ เอาพ่อเป็นยังไงก่อนครับผม หลังจากที่ เบิ้งเลขแม่แสงจันทร์แล้วครับผม ทิศทาง
เอาเนาะกันงวดที่แล้วพ่อมีเจ็ดเนาะพ่อมีเจ็ดมันก็เข้า
ครับ
เลขชนกันมันนี่เข้าสามตัวบนเลยครับผม
อืม ครับ
งวดที่แล้วกันพ่อมีเจ็ดไม่ชนกันสี่ตัวมันนี่ชน1678
ครับ
ชุดโต๊ดนี่มันได้สี่ชุดมันที่เข้าอัน176
ครับ
ชุดโต๊ดเนี่ย เอางวดนี้เลยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
เอาชนกัน ทั้งสองคนครับผม4689
4 6 8 9ชนกันได้ครับผม
ครับนำเชียร์
ลองเบิ่ง
พารวย เอาชุดสามตัวกันเนาะ
ครับผม
สามตัวโต๊ดเด้อ FC พ่อไพบูลย์นี่กันมันมากขึ้นงวดที่แล้วคือเป็นสามตัวโต๊ดครับ
ครับ
468
4 6 8
469
4 6 9
489
4 8 9
689
6 8 9
นี่แหละครับได้สามตัวโต๊ดสี่ชุดนะครับเด้อ
ครับพ่อ
เราพ่อที่ คำนวณชนกันสองตัวเบิ้ง
ครับ
พ่อไล่เบิ้งแต่มันหลายๆอาจารย์มาชน คือ กันมันมาบนคือ96ตัวเดียวเด้อ
โอ้96
แมนกันน้ำเห็นนำเชียร์กับ ไอ้เก่ามาเชีย เบิ่งอยู่ว่าเก่ามาแห้ง
ครับ
อันมากก็คือ9669ตัวเดียว
ครับผม
ตัวร่องเด้อตัวร่องไอ้ นำเชียร์พารวยเขียน86กับ64ครับ
86กับ64
นี่แหละครับเลขบนมีเท่านี้แหละครับผม
ครับ เน้นบนเด้อครับผม เลขบนเพราะว่าเลขพ่อเป็นเลขบน ชนบนครับพี่น้องเนาะ ลองเบิง เอา ชุดพิเศษให้พี่น้อง FC ครับผม เผื่อว่ามาครับพี่น้องเนาะทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม หยอดน้ำพอ
ทดสอบที่พอไปบุญทดลองเบิ่งกันนะซ่อมเบิ่งกันก็ได้ครับผม
ครับ ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ครับผมบางหันนี่ก็เต็มๆ เอา น้ำเชียร์พารวยก็ขอบพระคุณพอเด้อครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
รบกวนพอสำนี้ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ตำลาวพ่อไพบูลย์และแม่แสงจันทร์ บนล่างชนกันที่4689จึงคิดก็เป็นบนนะครับผมครับ4689 3ตัวบนลองเบิ่งได้ครับพี่น้อง4คู่นี้469 468 489 689ครับผม689ครับพี่น้องเนาะ2ตัวบน69 96ครับพี่น้อง ลอง86 64นี่แหละครับผม พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะคลิปพิเศษให้กับพี่น้อง FC ตำลาวพ่อไพบูลย์และแม่แสงจันทร์ครับผม เอา6996นี่แหละครับพี่น้องสี่คู่นี่ลองเบิ้งก็ได้ครับผม หยอดน้ำเพิ่นจักหน่อยเผื่อว่ามาบนนะครับผม เลขแม่แสงจันทร์เนี่ยเพิ่นไปบนไปล่างได้แต่ว่าพ่อไพบูลย์นี่เป็นบน เพิ่นมาชนกันที่4689ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขพิเศษมาให้กับพี่น้อง FC ครับผม พ่อไพบูลย์และแม่แสงจันทร์ครับผม บนครับพี่น้องเนาะเลขบน3ตัวเพิ่นก็จัดให้พร้อมครับผม เอารวมไปถึง2ตัวครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่พิจารณาแล้วครับผมมักน้ำเพิ่นก็เอาครับผมหรือว่าจะซ่อมเมืองก้อนก็ได้เด้อครับผมครับ เพราะว่าแม่แสงจันทร์เนี่ยเพิ่นไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับ ส่วนพ่อไพบูลย์เลขเด่นของเพิ่น3ตัวก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมเดินดีมากครับพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวก็มาเชื่อจะ ขึ้นให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อครับผมโดยเฉพาะเลขของสองสำนักนี้ครับแต่ว่าพอกะ มาคัดให้อีกตั้งหากครับพี่น้องเนาะเบิ่งตัวเด่นตัวชน เอาพิจารณาเบิ่งครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับ ตำลาวครับพี่น้องเนาะมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับผมวันพุธ กับแนวทางเลขพิเศษมาให้กับพี่น้อง FC ครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับผมครับ เอา นี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางตัวเลขครับผมบ่ว่าจะเป็น ร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอได้อครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์เอ ครับผมหรือว่าอีกหลายๆเซียนพอชนินครับพี่น้องเนาะพอเสิร์ชครับผมเปรียบเทียบเบิ้งครับผม ครับทิศทางตัวเลข เอาแต่ว่าเลข3ตัวพ่อไพบูลย์นี่เดินดีมากได้อครับผมที่เพิ่นเด่นมากนี่ ครับ นี่แหละครับผมครับพิจารณาเบิ้งคลิปพิเศษให้กับพี่น้อง FC ครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม 19 กุมภาพันธ์ 68 ครับสำหรับแนวทางตัวเลขตำลาว ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ